ความหนาหนึ่งนิ้วไม่ได้นับรวมจากสันนะครับ นี่มันคือ ความหนาของ พี ยู อันนี้คือหนึ่งนิ้วแบบนี้คือสองนิ้วส่วนตัวบ้านหลังนี้ใช้เป็นสองนิ้วครับ
เวลาขึ้นห้างอย่างนี้ไปจัดบูธท่านผู้ชมบอกเลยล้านขึ้นอันนี้หกแสนเก้าโอ้โหโคตรถูกอ่ะค่ะ
ตัวนี้เอามาแทนเนื้อไม้เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้อยู่กลางป่า เรื่องของปลวกเป็นเรื่องสำคัญครับดังนั้นเราก็ทดแทนด้วยวัสดุสิ่งเทียมพวกนี้ครับ
หนูเห็นสีสวยๆแบบนี้เรามีการแบบทาสีของอะไรคะ กราบสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกับบูมเอ๋รีวิวบ้านค่ะทาง YouTube Facebook และ TikTok นะคะวันนี้นะคะน้องเอ๋ที่จังหวัดอะไรนะคะแขกพิกรเป็นใครนะคะเราพามาชมบ้านสไตล์อะไรนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเลยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ผมนุกครับช่างนุก
ช่างนุกนะคะวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาครับ
ค่ะด้านหลังบ้านสวยๆแบบนี้สไตล์อะไรคะ
สไตล์ Swedish ครับ
สวีดิชนะคะเป็นส่วนใหญ่เนี่ยเขานิยมปลูกที่ประเทศอะไรคะ
แถบสแกนดิเนเวียนทั้งหมดครับทางยุโรปตอนเหนือครับเนื่องจากว่าหิมะเนี่ย
ค่ะ
มันเยอะ หลังคาด้วยความที่มัน slope เนี่ยเพื่อให้หิมะมันตกลงไม่ค้างบนหลังคาครับ
ค่ะอย่างพี่เจ้าของบ้านนะคะที่สร้างหลังนี้ขึ้นมาค่ะเขามีโจทย์ไงให้กับช่างนุกบ้างคะในการสร้าง
หลักๆคือหนึ่งต้องเย็นแต่ไม่ติดแอร์
ค่ะ
สองคือด้วยความที่เขาเป็นคนเมืองเขาอยู่กลางเมืองในกรุงเทพเขา อยากได้ความเป็นเมืองอยู่แต่อยากจะให้มันโดดเด่นในในธรรมชาติแต่ในความเป็นอยู่จริงพอเข้าไปแล้วมันก็จะเหมือนเข้าถึงธรรมชาติได้เพราะว่าช่องแสงช่องเปิดต่างๆเราเตรียมไว้หมดครับ
โอ้โหความรู้แน่นมากๆเลยนะคะพื้นที่ใช้สอยนะคะของหลังนี้เท่าไหร่คะกี่ตารางเมตร
ทั้งหมด สี่สิบจุดห้า ตารางเมตรครับ
แล้วด้านในประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะ
สองห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องโถงหนึ่งห้องนอนครับ
ถ้าใครสนใจนะคะโทรหาได้ที่เบอร์อะไรคะ
ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง เก้า หก ห้า สาม ห้า หนึ่งครับ
ช่างนุกพาชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
คำเตือนจากทางบูมเอรีวิวบ้านก่อนจะจ้างช่างทุกช่างที่ทางเพจรีวิวแนะนำให้ไปคุยกับเจ้าของบ้านและดูผลงานช่างก่อนที่จะจ้างนะครับสนใจโทรหาช่างโดยตรงทางเพจไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับช่างแต่อย่างใด
ท่านผู้ชมคะก่อนรับชมในตัวบ้านนะคะเดี๋ยวสอบถามช่างนุกก่อนว่าโครงสร้างเริ่มต้นที่หลังคาก่อนนะคะว่าใช้เป็นอะไรคะ
หลังคาเราใช้เป็น Snap Lock Lon พี ยู ครับ พี ยู ของเราเนี่ยสองนิ้วนะครับความหนาสองนิ้วถ้าหนึ่งนิ้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ต้องต้องแยกให้ออกก่อนความหนาหนึ่งนิ้วไม่ได้นับรวมจากสันนะครับ นี่มันคือ ความหนาของ พี ยู อันนี้คือหนึ่งนิ้วแบบนี้คือสองนิ้วส่วนตัวบ้านหลังนี้ใช้เป็นสองนิ้วครับ
ค่ะแล้วข้อดีของหลังคา Snap Lock มีข้อดียังไงบ้างคะ
ป้องกันรอยรั่วครับเนื่องจากว่า หัวน็อตเนี่ยมันจะถูกยิงเข้าที่แป แล้วก็มันจะทับซ้อนกันมาอีกทีหนึ่งนะครับนี่แบบนี้นะครับอขออนุญาตนะฮะ เห็นรูนะครับนี่คือรอยยิงน็อตปกติยิงน็อตแล้วเนี่ยหลังคาเมทัลชีตจะโชว์หัวน็อตแต่ของของ Snap Lock เนี่ยเราจะประกบกลับไป นี่เลยครับดังนั้น รอยต่อทั้งหมดมันจะไม่เกิดขึ้นครับผม
แล้วเรื่องสีหลังคามีให้กับลูกค้าได้เลือกไหมคะ
สีเนี่ยเอ่อเรากำหนดเป็นขั้นต่ำอยู่สิบห้าปีครับ
ค่ะ
ขั้นต่ำตามโบชัวนะแต่คือทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานกับพื้นที่และอากาศความชื้นครับ
แล้วอย่างโครงสร้างให้เป็นอะไรคะ
โครงสร้างเนี่ยของเราเริ่มจากโครงสร้างเหล็กเนี่ยใช้เป็นเหล็กความหนา สองจุดสาม มิลมอกครับแบบนี้นะครับ สองจุดสาม มิลมอกจะต้องมีสกรีนนะครับมอก นี่นะครับมันจะเขียนเลยขนาดหนึ่งร้อยคูณห้าสิบ สองจุดสาม มิล นะครับน้ำหนักเนี่ย ต้องบอกว่าหนักมากนะครับ
อืมค่ะแล้วอย่างผนังล่ะคะอย่างโครงสร้างผนังด้านนอกเนี่ยค่ะกุด้วยอะไรคะ
ผนังเนี่ยเรากุด้วย ด้านนอกเนี่ยเอาด้านนอกก่อนที่เห็นเป็นสันๆเนี่ยอันนี้คือระแนงสามนิ้วคือต้องบอกว่าของเราใช้เป็นผนัง Isowall ทั้งระบบนะครับ Isowall เนี่ยส่วนด้านในเรากุด้วยสมาร์ทบอร์ดอีกเก้ามิล รอยต่อของเขาเนี่ยมันป้องกันรอยรั่วอยู่แล้วแต่ด้วยความที่เป็นบ้านน็อกดาวน์เนี่ยมันมีการเคลื่อนย้ายได้ตลอดเวลาเราก็เลยต้องปิดรอยต่อเอาไว้เพื่อกันรอยรั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ช่างนุค่ะหนูสอบถามหน่อยอย่างเช่นอย่างบ้านน็อคดาวน์อย่างเงี้ยค่ะอย่างฐานรากเงี้ยลูกค้าต้องเตรียมอะไรให้ให้กับเราไปบ้างคะเรามีการบอกกับลูกค้ายังไงบ้างในการแบบก่อนที่จะเอาบ้านมาลง
เบื้องต้นนะครับ หลักๆก็จะเท footing ก่อนขนาด สี่สิบ เซนคูณสี่สิบ เซน
ค่ะ
กรณีที่ลูกค้าไม่มีช่างในท้องที่หรือว่าต้องการให้เราบริการให้เรามีงานบริการด้านนี้ครับ
ค่ะหลังสวยๆแบบนี้นะคะราคาล่ะคะ
ราคาอยู่ หกแสนเก้าหมื่น บาทครับผม
แล้วมีโปรโมชั่นอะไรให้กับ เอฟ ซี บูมเอ๋บ้างคะ
สำหรับ เอฟ ซี Boom A นะครับโปรโมชั่นนี้ก่อนสงกรานต์นะครับแถมเครื่องทำน้ำอุ่นแถมแอร์แถมผ้าม่านแถมมุ้งลวดครับ แล้วก็ส่งฟรีสองร้อยกิโลครับ
โอ้โหท่านผู้ชมคือดีมากๆเลยนะถ้าใครแบบ
ต้อง ต้องบอกก่อนว่าก่อนสงกรานต์นะครับ
ก่อนสงกรานต์นะท่านผู้ชมนะใครอยากจะมีบ้านที่สไตล์ไม่เหมือนใครแบบพรีเมียมเลยนะคะผมถ้าสมมติขึ้นห้างหนูบอกเลยอย่างไบเทคบางนาอย่างนี้นะหรือว่าแบบอย่างเขาเรียกนะ
อิมแพค
อิมแพค
อารีนาเมืองทอง
เวลาขึ้นห้างอย่างนี้ไปจัดบูธท่านผู้ชมบอกเลยร้านขึ้นอันนี้หกแสนเก้าโอ้โหโคตรถูกอ่ะถูกมากแล้ววัสดุนะคะการรับประกันงานยังไงบ้างคะ
รั่วซึมสองปีครับโครงสร้างหลักห้าปีครับ
ค่ะแล้วด้านนอกนะคะกูด้วยนะคะเนี่ย
ตัวนี้เป็นวัสดุตกแต่งผิวแทนไม้นะครับมันคือ เมทัลชีตเคลือบลายนะครับ ดูนะครับจะเป็นลายไม้สักอ่อน
ค่ะ
ตัวนี้เอามาแทนเนื้อไม้เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้อยู่กลางป่า เรื่องของปลวกเป็นเรื่องสำคัญครับดังนั้นเราก็ทดแทนด้วยวัสดุสิ่งเทียมพวกนี้ครับ
อืมแล้วมีปลั๊กด้านนอกด้วยเหรอคะ
ครับเป็นปลั๊กกันน้ำครับอันนี้เตรียมเอาไว้สำหรับลูกค้ากรณีที่เขาจะเสียบเครื่องตัดหญ้าหรือว่าจะใช้ เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟทั้งหลายครับ
ค่ะ แล้วหนูถามหน่อย ประตูนี้คือประตูทางเข้าทางด้านหลังเหรอคะ
ไม่ใช่ครับ อันนี้คือห้องเก็บของครับ เอ่อเป็นห้องเก็บของ สำหรับเก็บพวก อุปกรณ์คลาดเคียวกรรไกรตัดหญ้าเป็นห้องเก็บของใช้งานภายนอกครับ จะได้ไม่ต้องเดินหยิบจากในบ้านแล้วออกมาเราดีไซน์ให้อยู่นอกบ้านเลยครับ
อืมหรือว่าถ้าสมมุติสไตล์ของเราต้องการแบบไหนก็สามารถจัดได้ตามแบบที่ต้องการ
เอ่อของ ของเราเนี่ยจะเป็นงานลักษณะออกแบบครับ ออกแบบตามฟังก์ชันของลูกค้าตามประโยชน์ใช้สอยจริง ดังนั้นพื้นที่ทุกมุมเนี่ยมันจะได้ใช้สอยจริง จะแตกต่างจากบ้านบ้านน็อกดาวน์ที่ที่มีแบบ A B C D E ให้เลือก อันนั้นเนี่ยของเราจะแตกต่างกัน เพราะเราออกแบบใหม่ทุกหลังครับ
ค่ะ แล้วหนูสอบถามหน่อยอย่างเช่น หน้าต่างนะคะ สั่งตัดหรือว่าสำเร็จคะ
อันนี้เป็นงานสั่งผลิตเฉพาะครับ
ค่ะ
เนื่องจากที่สั่งผลิตเฉพาะเพราะว่า feeling ของบ้านเนี่ยถ้าเทียบกับวงกบอลูมิเนียมทั่วไปเนี่ยถ้าดูดีๆนะครับมันจะมีปีกยื่นออกมาเฟรมเราแบนกว่าและกว้างกว่า คล้ายๆ Euro style ครับมันจะช่วยของมิติและฟังก์ชันของตัวตัวอาคารได้มากขึ้นครับ
แล้วมีกี่แบบให้กับลูกค้าได้เลือกคะ
เราจะมี Standard Type แล้วก็ Semi Euro แล้วก็ Euro ครับทั้งหมดมันจะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์การใช้งานครับ
แล้วอย่างที่วางนี่คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นความหนาครับเราจะให้ลูกค้าดูก่อนเลือกสีและความหนาความหนาของเราเริ่มต้น หนึ่งจุดสอง มิลนะครับไม่ใช่ ศูนย์จุดแปด มิล
ค่ะ
เพราะว่า เพื่อวงกบสำเร็จรูปที่ขายกันอยู่ท้องตลาดเนี่ยคือต้องเข้าใจว่าด้วยราคา เขา จะทำราคาให้มันไม่สูงแต่อย่างของเราเนี่ย เน้นใช้ประโยชน์จริงก็คือความหนาเริ่มต้น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสอง มิลขึ้นไปแต่ถ้าลูกค้าต้องการ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดเจ็ด อันนั้นเราจัดให้ได้ครับ
แล้วตัวนั้นคือตัวอะไรคะนะที่ช่างนุกถือเมื่อกี้นี้
อ๋ออันนี้เป็นภาพตัดของผนังที่เราใช้นะครับถ้าถ้าสังเกตดีๆนะครับ อันเนี้ยคือ อี พี เอส foam อี พี เอส foam ตัวเนี้ย ไฟไหม้ได้แต่ไม่ลามไฟ เราอันนี้คือภายในเรากุด้วยยิปซัมยิปซัมเก้ามิลส่วนรอยจอยรอยต่อเนี่ยเราปิดทับด้วย อ่าด้วยระแนงสามนิ้วแล้วระหว่างเนี้ยเราใช้ตัวนี้ครับเชิญด้านนี้เลยครับ อันนี้เป็น พี ยู Sealant ครับ ในเราเราเราจะใช้แบบนี้เท่านั้น ภาษาช่างเรียกว่าไส้กรอก แต่สำหรับเราเราเรียกกัน พี ยู Sealant
กินไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ครับ
<laughs>
ตัวนี้เราจะเราจะยิงเข้าไปในรอยต่อ เพื่อ ยึดติดแล้วก็กันรั่วกันซึม แล้วก็ตัวนี้เองเนี่ยเราใช้ในส่วนของโครงสร้างพื้นทั้งหมด ก่อนจะยิงเกลียว บนสันเหล็กเราจะยิง พี ยู ก่อน
ค่ะ
เพื่อให้แผ่น ไม่ไม่เกิดการให้ตัวในการยกย้ายครับ
ค่ะ แล้วตัวนี้อะคะท่ออะไรคะเนี่ย
อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่ามันคือท่อ ท่อสี่นิ้วมันเป็นท่อย่นกรณีถังแซดหรือถังบำบัด เวลาที่ถังบำบัดลงไปแล้วเนี่ยต้องต้องเข้าใจก่อนว่าดินเนี่ยมันมีการเคลื่อนตัวอยู่ตลอดเวลา ถ้า สิ่งปฏิกูลท่อนี้มันแตกตัวนี้มันจะเป็นตัวยืดหดเวลา maintenance เนี่ยเราสามารถคลายน็อตตรงนี้แล้วถอดเปลี่ยนได้ครับ
ข้อมูลดีมากเก่งมากๆเลยค่ะนี่จบอะไรคะเนี่ย
อ่าผมจบสถาปัตย์ครับ
จบสถาปัตย์เก่งกว่าวิศวะป่ะคะเนี่ย
อ๋อไม่แล้วครับ
มาค่ะท่านผู้ชมหนูเห็นสีสวยๆแบบนี้เรามีการแบบทาสีของอะไรคะ
อันเนี้ยเอ่อเราใช้ของ กัปตันแล้วก็ ที โอ เอ ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ไหน คุณภาพสีแบบไหน
ค่ะ
ตามความชื้น ในในโบรชัวร์เนี่ยระบุกันสิบปีสิบห้าปีแต่เราก็ต้องดูว่า พื้นผิวที่เราไปใช้เนี่ยเป็นอะไร
ค่ะ
ดังนั้นแต่เกรดขั้นต่ำคือสิบห้าปีขึ้นไปเพราะว่าอายุการใช้งานมันมีผลครับ
อ่ามาท่านผู้ชมเราจะขึ้นตัวบ้านแล้วนะสำหรับความสูงนะคะของตัวบ้านเนี่ยยกให้สูงกี่เซนคะ
หลังนี้นะครับอยู่ยี่สิบแปดเซนครับ เนื่องจากว่า ลูกค้าเนี่ยต้องการแค่หนึ่งก้าวหนึ่ง step ในการขึ้น
ค่ะ
ไม่ต้องการขึ้นบันไดลูกค้าก็เลย ขอให้มัน ไม่สูงมากครับ
หนูถามหน่อยที่เรายืนอยู่เนี่ยค่ะเป็นเทเลสด้านหน้าใช้เป็นอะไรในการปูเขาเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าพื้น ดับเบิลยู พี ซี ครับ มันคือ wood อ่า เดี๋ยวอ่านี่นี่นี่คือตัวอย่างครับ มันมีส่วนผสมของ composite อ่าแล้วก็ พลาสติก ตัวเนี้ยมันมาทดแทนในเรื่องของไม้จริงมันลดการ ขยายตัวหรือบิดตัวโก่งงอเนี่ย กรณีที่ไม่มีการตัดใช้งานตามปกติติดตั้งแบบถูกวิธีเนี่ย พื้นตัวนี้ขั้นต่ำอายุอยู่ประมาณสิบปีโดยที่ไม่ทำอะไรเลยย้ำนะครับไม่ต้องไปเก็บสีไม่ต้องมีรอยต่อเพราะว่าลักษณะถ้าถ้ากล้องซูมดูมันจะเป็นคลิปอยู่ด้านใน เกลียวเนี่ยจะยิงเข้าที่คลิปแล้วมันจะเป็นรางลิ้น เพื่อสอดเข้าไป ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการตัดหรือทำสีโป๊สี ไม่ต้องไปทำมันเลยครับ
อืมเป็นแบบแบบคลิกล็อกอย่างนี้นะคะแล้วความหนาและความแข็งแรงแค่ไหนคะเนี่ยกระโดดแบบ
ใช่ครับประมาณนั้นครับ โอ้
อุ้ยคุณพระตกใจหมด
นี่ครับ ไม่หักครับ ตากแดดได้ตากฝนได้สำหรับงานภายนอกโดยเฉพาะครับ นี่ครับ
ค่ะ แล้ววิธีการถักเหล็กนะคะมีการแบบระยะในการถักยังไงบ้างถึงแข็งแรงกระโดดแบบไม่สะเทือนขนาดนี้
เอ่อ center เนี่ย center อยู่สี่สิบเซนช่องว่างแอดเนี่ยจะอยู่สามสิบแปดเซนครับ
ค่ะ
สามสิบแปดคูณสามสิบแปดมันก็จะ ถี่ เพื่อ เพื่อป้องกัน defect ในการขนย้ายครับ เพราะว่าบ้านหลังนี้เขาตอบโจทย์ ถ้ามีปัญหาเขาต้องการย้ายภายในหนึ่งวัน ดังนั้นเราสามารถตัดระบบออกแล้วยกไปได้เลย
โอ้โห สุดยอดนะคะแล้วด้านนอกนะเขาเรียกว่ามีการโชว์ตรงนี้เป็นอะไรคะเนี่ย
อันนี้ C Channel ครับ C Channel เอ่อเป็นวัสดุเทียมมาเทียม ในอดีตมันมันจะเป็นเหล็กแต่ทุกวันนี้มันเป็นซีเมนต์อัดขึ้นรูป
ค่ะ
นี่ครับ C Channel ก็คือตัวนี้
ความแข็งแรงเขาดีแค่ไหนคะความแข็งแรง
เอาไว้ตกแต่ง โอ้โหคุณลองถือกันดู
โอ้ <laughs> ถือถือเบาหนูถือหนักมากเลย
ตีหัวแตกกันได้นะครับ
แล้วเรื่องแบบเขาเรียกว่าทนแดดทนฝนไหมคะ
<laughs> นะครับ โอ้ทนแดดทนฝนเนี่ยตามสเปควัสดุเขาระบุไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีครับแต่คือถ้าจะให้นานกว่านั้นก็คือต้องมีการทำสีเพราะว่าความชื้น เป็นตัวแปรสำคัญครับ
ค่ะแล้วด้านในนะคะกูด้วยอะไรคะเป็นแบบ
อันนี้เป็นสมาร์ทบอร์ดเซาะร่อง V ครับ เนื่องจากว่าตรงเนี้ย เราต้องการให้มันมี texture ลูกเล่นหน่อย ในราคาที่ไม่สูงมากก็แนะนำเป็นสมาร์ทบอร์ดเซาะร่อง V ครับ
มีไฟกริ่งนะคะโชว์กี่จุดด้วยกันคะ
ครับ ไฟเนี่ยภายนอกตรงนี้มีอยู่สองแล้วก็ไฟด้านบนเป็นขั้ว เอ็ม อาร์ สิบหก อยู่หนึ่งจุด
ค่ะ
ส่วนไฟนี้เราสามารถปรับองศาแสงได้นะครับ ขึ้นอยู่กับ นิ้วมือเรา
อ่า
เราจะปรับยังไงก็ได้บนล่างไฟออกบนล่างครับ
อ๋อค่ะแล้วมีปลั๊กใช้งานด้านหน้าหนึ่งจุด
ใช่ครับเพราะว่าในความเป็นจริงมันควรมีครับ
แล้วประตูทางเข้าล่ะคะ
ประตูทางเข้าเนี่ยด้านนี้นะครับประตูทางเข้า เป็นชุด standard แต่ว่าเรา mix โดยการใช้ระบบล็อกเนี่ยเป็น semi Euro นั่นคือถ้าถ้าลองกล้องมาดูด้านนี้ครับ มันจะเป็นตัวล็อกบนล่าง มันจะเป็นตัวล็อกบนล่างนะครับ ปกติแล้วเนี่ย เดี๋ยว ปกติแล้วเนี่ยมันจะ มีเกี่ยวล็อกแค่ตัวเดียว อ่า มันจะเป็นตัวล็อกข้างล่างและบนมันจะ safety กว่าในกรณีที่ บ้านปกติทั่วไปมันจะเป็นแค่ล็อกตรงนิ้ว แต่อันเนี้ยมันล็อกแค่บนล่างมันจะกันเรื่องแกว่งเพราะว่าลูกค้ากังวลเรื่องลม
ช่างนุคะแล้วมุ้งจีบเนี่ยให้กับลูกค้าหรือว่าลูกค้าซื้อมาคะ
เอ่อให้ด้วยครับ อันนี้เป็นของทางเราดีไซน์ไว้เพราะว่าลูกค้าต้องการความโล่งกรณีเวลาเปิดเนี่ย มันก็จะโล่งเพราะว่าโดยปกติแล้วถ้าจะเป็นบานเลื่อนบานมันจะไปซ่อนด้านข้างครับ
ค่ะ นี่นะคะเรามาถึงบริเวณของโซนนั่งเล่นแล้วก็แบ่งเป็นโซนครัวด้วยนะคะสำหรับนะคะโซนนั่งเล่นนี้พร้อมครัวยาวไปเลยเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่คะ
อ่าอันนี้อยู่หก หกเมตรครับบวกด้านหน้าอีกเมตรห้าสิบหลังนี้มันยาวอยู่เจ็ดเมตรห้าสิบครับ
อย่างปลั๊กใช้งานให้ทั้งหมดกี่จุดคะ
โอ้โหหลังนี้รู้สึกจะสิบสองจุดครับ
แล้วอย่างไฟด้านบนนะคะใช้เป็นไฟของอะไรอะคะทำไมแบบแปลกๆ
อ่า อันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี ครับขั้ว เอ็ม อาร์ สิบหก ซึ่งมันจะเล็กแต่ให้ความให้แสงเป็น spot คือมันจะยิงได้ไกลกว่า ส่วนด้านเนี้ยเป็น strip light ทั้งหมดแต่คือลูกค้าต้องการความ warm ของแสงเราเลยทำบางรางเพื่อลดจำนวนแสงลงครับ
<laughs> อย่างโทนสีหนูเห็นแบบด้านนอกเป็นสีดำ
ครับ
นะคะภายในทำไมแบบออกสว่างสว่างอย่างนี้คะอย่างโจทย์ลูกค้าให้เป็นยังไงคะ
ด้วยความที่ลูกค้าเป็นคนเมืองครับอยู่ในเมืองเนี่ย เขาอยากใกล้ชิดธรรมชาติแต่เขาก็ยังอยากจะได้รู้สึกเหมือนคอนโดเหมือนที่บ้านปกติ
ค่ะ
มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ครับคือเราให้สีเรื่องของความอบอุ่นส่วนด้านนอกเนี่ย ลูกค้าอยากได้ความเท่เราก็จัดสีดำเข้าไปครับ
ค่ะแล้วอย่างพื้นล่ะคะ
พื้นเนี่ยเป็นพื้น เอส พี ซี Click Lock นะครับ ลักษณะพื้นเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะผมมีตัวอย่างให้ดูคร่าวๆเวลาลูกค้าเลือกบ้านกับเราเราก็จะมีตัวอย่างให้เลือก แล้วก็ก่อนที่เราจะปูเนี่ยเรา อธิบายอย่างนี้ครับ โดยปกติแล้วอ่ะ เอส พี ซี Click Lock จะปูด้วยโฟม แบบนี้แต่แบบนี้เนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีแต่มันมีนวัตกรรมใหม่คือ เป็นตัวนี้ห่อฟอยล์ทั้งด้านในและด้านด้านหน้าและด้านหลัง ตัวเนี้ยมันดีกว่าตรงที่ว่ามันจะกันความชื้น ในส่วนของโฟมในแบบเดิมที่เคยใช้กันเนี่ย มันจะอมความชื้นซึ่งบ้านน็อกดาวน์เนี่ย สิ่งสำคัญที่ทำร้ายบ้านน็อกดาวน์มากที่สุดคือความชื้นครับเราก็เลยเลือกตัวฟอยล์ตัวเนี้ยเข้ามาปู นั่นแหละครับซึ่งมันเลยทำให้เกิดความแตกต่างครับ
เรามีคอนเซปต์ไหมคะว่าทำไมแบบคนต้องซื้อบ้านน็อคดาวน์กับเรา
อของเราเนี่ย ลักษณะเหมือนกับการสั่งผลิต โดยพฤติกรรมผู้ใช้โดย การใช้งานจริงของลูกค้าอย่างลูกค้าหลังเนี้ยอ่ะอย่างยกตัวอย่างช่องถ้าสังเกตช่องนี้มันจะยาวมากโดยปกติจะไม่มียาวแบบนี้
ค่ะ
คือลูกค้าต้องการ ปิดแต่เปิด ซึ่งโจทย์ปิดแต่เปิดเนี่ยคือลูกค้าต้องการที่จะนั่งโซฟามอง บรรยากาศภายนอก โดยความโดยความที่ว่าปิดเนี่ยคือช่องต้องไม่ไม่ใหญ่แต่มันกว้างลักษณะเหมือนสายตาเราครับเป็นเลนส์วายครับ
อ่า
พอมองแล้วก็เหมือนเห็นกว้าง นั่นแหละครับโจทย์ของลูกค้า
ทึบๆบางสายตาแบบแต่โปร่งหน่อยแบบอยากให้แบบ feel แบบลมเข้านิดนึง
ใช่ครับคือคือมันจะทำให้มองเห็นได้กว้างขึ้นโดยที่ช่องไม่ใหญ่
ค่ะ นี่นะคะแล้วฝั่งนี้ล่ะคะทำไมแบบหน้าต่างคือเยอะแยะมากๆเลย
อ๋อ คือเราคำนวณเรื่องปริมาณลมครับเพราะลูกค้าต้องการความโปร่งโล่งสบายอากาศภายในกับภายนอกเนี่ยอากาศมันจะเท่ากัน แรงลมที่เข้ามา ถ้าถ้าปริมาตรของด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยถ้าเปิดพร้อมกันคือจะเท่ากันดังนั้นอากาศมันจะเข้ามา ผ่านได้สะดวกครับ
มีตู้คอน sumer ให้ด้วย
มีครับอันนี้เป็นของชไนเดอร์ครับ
อย่างปลั๊กนี่ให้เป็นของอะไรอะคะ
ของยี่ห้อชไนเดอร์ทั้งหลังครับ
ทั้งหลังเลยเหรอคะโอ้แล้วความสูงล่ะคะจากพื้นจนถึงฝ้าเนี่ยแบ่ง
ใช่ครับ
step ยังไงบ้าง
ในจุดสูงสุดเนี่ยถ้าภายนอกอยู่สามเมตรสามสิบภายในอยู่สามเมตรสิบครับ แล้วก็ส่วนด้านต่ำสุดเนี่ยจะอยู่สองเมตรสิบห้าเซนครับ
อ่ามาค่ะท่านผู้ชมโซนนั่งเล่นนะคะโซนครัวเราชมไปแล้วบริเวณทางเดินนี่มีขนาดกว้างเท่าไหร่คะเนี่ย
หนึ่งเมตรยี่สิบครับ
แล้วด้านนี้อะคะ
ด้านนี้จะเป็นทางออกไปหลังบ้านครับลองดูได้ครับ
อืมมีทางออกลงไปหลังบ้านด้วยแล้วข้างบนหนูเห็นแบบมีแบบคุยคุยคุยคือขุยอะไรคะเนี่ย
ครับ อ๋อเรา ที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องของแมลง เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้อยู่กลางป่า มันจะมีช่วงโพเพเนี่ยเวลาเปิดไฟปุ๊บมันเหมือนล่อแมลงแมลงก็จะเข้าลูกค้าก็เลยกังวลเรื่องช่องรอยต่อเราก็เลยต้องซีลทั้งหมดเพื่อกันแมลงตัวเล็กๆเข้ามาครับ
ค่ะแล้วทางด้านนี้นะคะโจทย์ว่าไงบ้างในการแบบต้องมีหน้าต่างใหญ่ๆแบบนี้
ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่มันกว้างมาก เพื่อให้ให้ลมผ่านผ่านต่อเนื่องกับจากหลังนี้มาอีกหลังหนึ่งเพราะว่าลูกค้ายังใช้คอนเซปต์เดิมครับอยากให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกครับ
แล้วอย่างทั้งสามห้องนี้มีห้องอะไรบ้างคะห้องนี้
ห้องนอนครับ
ด้านนี้นะคะ
ห้องอาบน้ำ
อันนี้
ห้องสุขาครับ
ห้องสุขานะคะ
เราแยกกันครับแยกโซน
เดี๋ยวพาชมห้องนอนได้ไหมคะ
ครับเชิญเลยครับ
มาค่ะ ในห้องนอนโจทย์ยังไงบ้างคะของลูกค้า
ลูกค้าต้องการใกล้ชิดธรรมชาติโดยที่ไม่รู้สึกขัดแย้งกันเราก็เลยดีไซน์ช่องเปิดเนี่ยเป็นช่องที่ใหญ่ ขนาด สองจุดเก้าห้า คูณสอง คูณ สองจุดหนึ่งศูนย์ ครับ เป็นกระจก temper หนา สิบสอง มิลครับเพื่อเวลาตื่นเช้ามาเนี่ยลูกค้าก็จะเห็นธรรมชาติโดยโดยปกติเลย
อืมก็คือใหญ่มากๆท่านผู้ชมค่ะแล้วก็จะมีซ่อนไฟเหมือนเดิม
ครับ
นะคะแล้วก็จัดแบบจัดโซนหนูเห็นตรงนี้มีการกั้น step ด้วย
อันนี้ลูกค้านำมาติดตั้งภายหลังครับเป็นเรื่องของตู้เสื้อผ้าเพราะจริงๆช่องนี้เราดีไซน์ไว้สำหรับ built-in เพื่อเพื่อใส่ตู้เสื้อผ้าเข้าไป
มีหน้าต่างด้วยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีปลั๊กไฟปลั๊กไฟเหมือนเปียโนเลยนะเนี่ย
<laughs> เปิดเลยอันนี้เป็นสวิตช์สองทางนะครับเปิดตรงนี้ สามารถมาปิดตรงนี้ได้คือเวลาเรานอนเราเปิดตอนเดินเข้าแล้วเราก็ ขี้เกียจเดินเราก็มาปิดตรงนี้ได้
อ่าเป็นระบบ two way นะคะเปิดสองฝั่งได้เลยไปค่ะเราไปชมห้องอาบน้ำดีกว่าค่ะ
ครับ ครับเชิญเลยครับ
แล้วทำไมลูกค้าถึงออกแบบมาเป็นสองห้องนี้คะ
เอ่อ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ ลักษณะของผู้ใช้จริงๆครับคือ ลูกค้าสูบบุหรี่ ดังนั้นห้องน้ำอีกห้องหนึ่งเนี่ยสามารถทำธุระพร้อมสูบบุหรี่ไปได้โดยที่อากาศไม่มาตีอวนอยู่ในบ้าน คือมันก็มีเหตุผลนะครับ
ค่ะมีปูกระเบื้องให้สุดเลยนะคะมีปลั๊กไฟกี่จุดคะไฟส่งสว่าง
ใช่ครับ ในห้องน้ำหลักๆสองจุดครับแต่ละห้องเราจะใส่ไว้ให้ให้พร้อมครับ
เอเซสซอรี่มีอะไรบ้างคะประกอบไปด้วยในห้องอาบน้ำ
โอ้โหตามที่เห็นเลยครับ เคาน์เตอร์อ่างต้องต้องบอกว่าอ่างเนี้ยไม่ใช่ไม้ไม่ใช่ particle หรือ โอ เอส บี นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งกันน้ำอยู่ได้นานไม่บวมไม่ไม่ชื้น
อืม
แล้วก็จะมีตู้ชุดนี้ก็เป็นอลูมิเนียมเหมือนกันพร้อมกระจกแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่น
ค่ะ
ปลั๊กไอ้อ่าฝักไอ้วาล์วแล้วก็ ฝักบัวแล้วก็ ราวแขวนผ้าอันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมครับ
อืมก็คือว่าสร้างนะคะบ้านน้องดาวช่างนุ้ก็คือแถมเครื่องอุ่นให้ด้วย
ใช่ครับ
อ่าอย่างที่บอกเลยนะไปค่ะ
กระจกก็กระจกเราปูถึงฝ้า ด้านสูงเราก็ปูถึงฝ้าเหมือนกันครับ
อ่ากระเบื้องนะคะปูสุดถึงฝ้าเลยนะคะทางด้านโน้นค่ะ
ครับ นี่ครับ
สำหรับภายใน
อ่าห้องนี่เป็นห้องชักโครกครับ เราสามารถเปิดรับลมมองเห็นเพื่อนบ้านได้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ลูกค้าเขาอยากที่จะสามารถตะโกนคุยกับเพื่อนได้
อ๋อ
<laughs> เป็นการส่วนตัวเราก็เลยดีไซน์ช่องช่องเลนส์วายไว้ให้
ค่ะ ก็ปูกระเบื้องให้ทั้งหมดเลยมีปูกระเบื้องพื้นด้วยชักโครกวันพีซ
นั่นแหละครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
มีฉีดชำระทุกอย่างครบครันเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องโปร่งแสง สามารถเปิดได้เหมือนกัน
ใช่ครับนี่ครับ
หนูถามหน่อยได้ไหม ถ้าต้องการลูกค้าเขาต้องการแบบบ้านน็อกดาวน์เนี่ยค่ะ แบบสไตล์เมืองนอกอยู่แบบเนี้ย แต่งบประมาณสมมติอยากได้หลังเล็กๆอย่างเงี้ยเริ่มต้นสร้างที่ราคาเท่าไหร่คะ
ตารางเมตรละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทครับ
ค่ะ แล้วเริ่มต้นหลังหลังเท่าไหร่คะ หลักหลักแสน
หลักแสนเนี่ยแหละครับเริ่มต้นหลักแสน ขนาดก็พื้นฐานสามคูณเจ็ด สามคูณหกอยู่ประมาณนั้นครับ
ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปหน่อยเรื่องการระบบน้ำระบบไฟลูกค้าต้องเตรียมมาให้หรือว่าทางช่างมาติดตั้งให้กับลูกค้าให้ลูกค้าเดินระบบไว้คะ
เรา เราเดินระบบให้ทั้งหมดครับ เพราะว่าเรามันอยู่ในเงื่อนไขการรับประกันครับเราเป็นคนฝังท่อวางท่อวางสายทุกอย่างเราจัดการให้ครับยกเว้นกรณีที่ลูกค้าอยากตัดรายการส่วนนั้นไปก็แล้วแต่ลูกค้าครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เรามาสรุปนะคะ หลังสวยๆแบบนี้นะคะ เป็นสไตล์อะไร พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะคะ มีโปรโมชั่นอะไร และเบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
ครับอันนี้เป็นสไตล์สวีดิชนะครับ ขนาดพื้นที่ สี่สิบจุดห้า ตารางเมตร โปรโมชั่นนะครับก่อนสงกรานต์นะครับฟรีแอร์หนึ่งตัวส่งฟรีสองร้อยกิโล ผ้าม่านมุ้งจีบเครื่องทำน้ำอุ่นครับ
ค่ะ แล้วการรับประกันงานค่ะ
รั่วซึมเนี่ยสองปีโครงสร้างหลักห้าปีครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของบ้านด้วยนะคะ ที่ใจดีอนุญาตให้บูมเอ๋รีวิวบ้านมาถ่ายทำเพื่อนแบบไร้เดีย
ครับ
แล้วก็ได้นำเสนอผลงานของช่างนุกให้กับท่านผู้ชมที่อยากได้บ้านสไตล์แบบยุโรปยุโรปแบบนี้ได้รับชมด้วยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณช่างนุกด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ